ตอนคุณแม่สาวๆนะคะ ได้เคี่ยวน้ำปลาเคี่ยวโบราณนี่แหละค่ะ ไปแลกกับข้าวสารนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบดาเรศ อินทรโยธานะคะ อยู่บ้านเลขที่ 18 หมู่ 1 ตำบลปะตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพรค่ะ ตอนนี้พี่เจี๊ยบก็ทำน้ำปลาเคี่ยวโบราณนะคะ เป็นOTOPของอำเภอทุ่งตะโกค่ะ น้ำปลาเคี่ยวโบราณนี้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนปากน้ำตะโกค่ะ เพราะว่าเมื่อตอนคุณแม่สาวๆนะคะ ได้เคี่ยวน้ำปลาเคี่ยวโบราณนี้แหละค่ะ ไปแลกกับข้าวสารนะคะ แล้วก็แลกมะพร้าว ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาเรียกว่าฝ่ายท่าค่ะ ซึ่งตอนนั้นพี่เจี๊ยบก็ช่วยคุณแม่เคี่ยวด้วย ตั้งแต่ประมาณพี่เจี๊ยบป.4 อะค่ะ แล้วก็จึงมีความเชี่ยวชาญในการที่จะรู้ว่าภูมิปัญญาของเราจะต้องรักษาไว้ จะใส่อะไร จะทำยังไงถึงให้อร่อย แล้วก็เราก็มีความซึมซับจากแม่ แม่บอกว่าถ้าเราเคี่ยวน้ำปลาเป็น อย่าซื้อน้ำปลากินนะลูก อายเขา เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาไว้ ขั้นตอนในการทำน้ำปลานะคะ ก็เริ่มจากการซื้อปลาจากเรือประมงในบ้านเราเองนะคะ ซึ่งโชคดีที่ว่าบ้านพี่เจี๊ยบอยู่ใกล้ทะเล แล้วก็ตรงข้ามบ้านเป็นท่าเทียบเรือของประมงเรือหางขนาดเล็ก ซึ่งเขาจะมีฤดูการจับปลากระตัก เราก็รับซื้อจากเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำทะเลเลยที่ท่าเรือเลยนะคะ แล้วก็มาผสมกับเกลือ แล้วก็หมักในโอ่ง ไว้จนครบ 365 วันค่ะ นี่เป็นสูตรสำเร็จมาก เพราะว่ามันจะไม่คาวนะคะ พอมันน้ำใสๆขึ้นบนโอ่งเลยนะคะ เราก็ตักน้ำใสๆที่อยู่บนโอ่งนะคะ มาใส่กระทะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ โดยมีส่วนผสมของสมุนไพรในบ้านก็เป็นตะไคร้ หอมกระเทียม มะขาม สับปะรด ถ้ามีอ้อยก็ใส่อ้อยได้ ถ้ามีตาลโตนดก็ใส่ตาลโตนดได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายถ้วยหนึ่งค่ะ แล้วก็พอได้ที่ แล้วก็เอามากรองในผ้าขาวดิบค่ะ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนค่ะ ก็ต้องขอฝากนะคะว่าใครที่สนใจน้ำปลาเคี่ยวโบราณ ใครที่อยากจะรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น ใครที่ช่วยสืบสานภูมิปัญญาของคนบ้านเรานะคะ น้ำปลาเคี่ยวโบราณ ซึ่งมีการสืบทอดมายาวนาน ผ่านการเคี่ยวด้วยความร้อนอย่างสะอาด ผ่านความร้อนระดับสูงนะคะ แล้วก็มีการผสมด้วยสมุนไพร ซึ่งที่ไหนไม่มีค่ะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ถ้าสนใจก็ Facebook นะคะ ชื่อดาเรศ อินทรโยธาค่ะ ทักมานะคะทักมานะคะเบอร์โทร 064 024 4959 พี่เจี๊ยบพร้อมบริการค่ะ